ยินดีต้อนรับเข้าสู่theoutdoorไปไหนไปกันครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่เกาะหลีเป๊ะเป๊ะเป๊ะโดยจุดเริ่มต้นของเราจะสตาร์ทกันที่ท่าเรือปากบาราครับ ใช้เวลาเดินทางไปยังเกาะหลีเป๊ะประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีโดยประมาณครับ เมื่อมาถึงกันแล้วเราก็ต้องต่อแท็กซี่ครับ ใช่แล้วครับ นี่แหละครับแท็กซี่ โชเฟอร์ของเราก็คือลุงนินจาครับ โชเฟอร์สาย entertain นั่งไปกับแกไม่มีเหงาแน่นอนครับ
โอ้โห อันนี้คือทางสบายสุดแล้วใช่ไหม <laughs>
ลูกไอ้กูข่ากูข่าไปก่อนไป
เรือวันหนึ่งกี่รอบครับเนี่ย
ช่วงนี้ผมที่รอบเดียววันนั้นได้50 บาทลูกมาขอพ่อตังเลยโอ้โห เอ้ช่วงนี้
สมัยก่อนในวันละกี่รอบครับ
โอ้ยลุงเฉพาะลุงกลางวันไม่วิ่งไอ้กลางคืนไม่วิ่งเฉพาะกลางวันอ่ะ2,000ได้อ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้
จริงเดี๋ยวนี้อะไร
<laughs>
ไม่อยากจะพูด
แย่นะ
แย่ค่าเหล้าก็ไม่ได้บางที
โอ้ลำบากแย่เลยเนี่ยแย่หนักเลยทีนี้
ใครที่มาเกาะหลีเป๊ะก็อย่าลืมโบกมือดักกวักมือเรียกใช้บริการลุงแกนะครับ เกาะแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องน้ำใสครับ มองไกลๆนี่คิดว่าเป็นสระว่ายน้ำ เกาะแก่งแห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นมัลดีฟเมืองไทย ถามว่าเคยไปไหม ไม่เคยครับ <laughs> ผมเลยบอกไม่ได้ว่าเหมือนไม่เหมือนครับ แต่ที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ตรงนี้ก็เชื่อได้เลยว่าสวยไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนครับ ชายหาดบนเกาะที่อุดมไปด้วยน้ำทะเลใสทรายสวย เข้าสู่เกาะน่าท่องเที่ยว แถมเป็นเกาะที่เงียบสงบ และจุดเด่นของความเป็นธรรมชาติของปะการัง จึงไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่าทำไมเกาะแห่งนี้จึงเป็นอันดับต้นๆของทะเลอันดามันครับ แป๊บๆก็ค่ำแล้วครับสำหรับวันแรกกลับมาที่พักก็จะมีบาร์ชิลๆริมทะเลพร้อมกับโชว์กระบองไฟให้นักท่องเที่ยวชมกันแม่เป็นบรรยากาศพักผ่อนริมหาดที่ดีจริงๆครับ ท้องฟ้าสดใส แดดดีๆ อากาศเป็นใจแบบนี้ มันน่านอน โนโนตื่นตื่นเราจะไปดำน้ำกันหนู และนี่ก็คือไกด์สุดเฟี้ยวของเราในวันนี้มาพร้อมกับการโชว์ skill ว่ายน้ำที่ต้องคิดในใจว่า เพื่อ กิจกรรมที่พลาดไม่ได้หากได้มาเยือนที่นี่ครับ คือการดำน้ำชมโลกใต้ทะเล เราจะได้ชมความสมบูรณ์ของปะการัง ปลาเล็กปลาน้อย การันตีได้ว่าธรรมชาติที่นี่คุ้มค่าแก่การมาเยือนครับ ทริปดำน้ำของที่นี่มีให้เราเลือกทั้งโซนในและก็โซนนอกของเกาะหลีเป๊ะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย แนะนำให้เลือกทั้ง2โซนไปเลยครับ มาแล้วก็ดำกันให้ครบครับ จะได้ไม่เสียดายทีหลัง หลังจากดำน้ำเสร็จแล้ว เราขอล่องเรือเก็บความทรงจำดีๆ พร้อมกับแสงอาทิตย์ก่อนจะลับขอบฟ้า แสงอาทิตย์กระทบน้ำ กับบรรยากาศล่องเรือยามเย็น นี่มันสวรรค์แห่งอันดามันจริงๆครับ ความสวยงามของเกาะแห่งนี้ไม่ว่าจะช่วง High Season หรือ Low Season ผมก็อยากให้ท่านมาเยือนที่นี่สักครั้ง เกาะแห่งนี้ไม่ได้มีแค่น้ำใสทรายขาว ยังมีความน่ารักของคนที่นี่ และอีกหลายอย่างรอให้ท่านมาสัมผัสด้วยตัวเอง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในช่องทาง YouTube และดูรีวิวสถานที่ต่างๆได้ทาง Facebook Fanpage แล้วพบกันใหม่ครับกับพวกเรา theoutdoor ไปไหนไปกัน สวัสดีครับ